สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมนี้กันค่ะ ที่ชื่อว่า Jurassic Snack ค่ะ ตัวนี้เป็นเกมเล่น 2 คนจากดีไซเนอร์ดัง Bruno Cathala เดี๋ยวนี้แบบได้ยินชื่อ Bruno Cathala หลายคนจะงงว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบออกเกมแบบน่ารัก art แบบน่ารักมุ้งมิ้งอย่างนี้แล้วหรอแบบเดี๋ยวนี้แบบ Bruno Cathala ก็แบบมีออกแบบเกมเบาๆ ให้เราแบบได้เล่นกันเยอะเหมือนกันนะหลายเกมเลย ซึ่งตัวนี้เป็นเกมเล่น 2 คน ซึ่งแบบใช้เวลาเล่นไม่นานค่ะ เป็น strategy เกมเบาๆใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเองเนี่ยนับตั้งแต่อายุ 7 ปีขึ้นไปธีมเกมคือเป็นแบบเราจะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ไดโนเสาร์กินพืชดิโพลดิคัสซึ่งเราจะแข่งกันกินใบไม้ในป่าแห่งนี้ แต่ว่าแน่นอนในยุคจูราสสิกชีวิตมันไม่แบบว่าสวยหรูเรียบง่ายใช่ไหมมันก็จะมีเจ้าทีเร็กค่ะมาคอยแบบว่ารังควานเราในเกมนี้ ซึ่งจบเกมก็คือใครสามารถกินใบไม้ได้เยอะที่สุดก็จะชนะไปนะก็แอบให้ดูไม่รู้อันนี้เห็นหรือเปล่ามันจะมีชื่อภาษาไทยอยู่ตรงนี้อยู่ไดโนเสาร์จอมเขมือบใช่แล้วใช่แล้วเกมนี้ก็เป็นตัวเวอร์ชั่นเป็นเกมที่ทาง Lanlalen ขอลิขสิทธิ์มาแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ซึ่งคู่มือในกล่องก็จะเป็นภาษาไทย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะว่าเกมจะเป็นยังไง อุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะจะมีกระดานที่เป็นทุ่งหญ้าทั้งหมด 4 อัน แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นโทเค็นใบไม้ ซึ่งเดี๋ยวเจ้าไดโนเสาร์ของเราเนี่ยแหละจะเดินมากิน ซึ่งเวลาที่กินโทเค็นใบไม้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดแบบเอฟเฟกต์บางอย่าง เช่นอาจจะเจอภูเขาไฟระเบิดหรืออาจจะเจอเทราโดดอนมาช่วยเรา หรืออาจจะได้แบบฟักไข่ได้แบบไดโนเสาร์ของเราเพิ่ม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 28 อัน ในเกมเนี่ยเป็นเกมเล่น 2 คนใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์พันคอยาวหรือว่าเจ้าแบบดิโพลดิคัสเนี่ยแหละ ก็คือ 1 คนจะเป็นสีฟ้าแล้วคนหนึ่งจะเป็นสีเหลือง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นพลาสติกแบบแข็งแล้วก็แบบอุ้ย detail แบบน่ารักมากเลย แล้วก็จะมีตัวแสบของเราเนี่ยเจ้า T-Rex ตัวนี้นะคะ ก็จะมาคอยป่วน ซึ่งจริงๆ เราก็สามารถจับทั้งสีฟ้าหรือสีเหลืองก็สามารถแบบว่าบังคับเจ้า T-Rex เพื่อจะป่วนในเกมได้ Setup เริ่มต้นค่ะ เราก็จะประกอบบอร์ดตรงนี้ตรงกลางนะคะ โดยที่จะเป็นประกอบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะต่ออันนี้ออกไปแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ายังไงก็ได้เพียงแต่ว่าขอให้ด้านของมันเนี่ยคือประกบกันพอดี คือเราจะวางแบบเฉียงๆอย่างเงี้ยไม่ได้ หรือว่าวางแบบเนี้ยก็ไม่ได้ ซึ่งในเกมแรกเนี่ยก็แนะนำให้วางเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งสังเกตนิดนึงว่าในบอร์ดเนี่ยมันก็จะมี เป็นรูปไข่นะสีฟ้ากับไข่ของสีเหลือง ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของไดโนเสาร์ของเราเหมือนแบบอารมณ์ว่าไดโนเสาร์มันแบบฟักออกจากไข่นั่นเอง เริ่มเกมเนี่ยเราจะได้ไดโนเสาร์เนี่ยคนละ 4 ตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะเอาไปตามวางตามตำแหน่งไข่ต่างๆ ก็จะเป็นตัวจุดเริ่มต้นของไดโนเสาร์ของแต่ละตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เหลืออยู่ก็จะวางไว้ก่อนนะ มันจะโผล่มาทีหลังตอนที่แบบเหมือนเราเจอแบบโทเค็นที่เป็นแบบฟักไข่นะคะ แล้วก็ ตัวที่เป็นโทเค็นใบไม้เนี่ยเราก็จะสุ่มแล้วก็วางหมดเลยนะคะในบอร์ดตรงที่ว่างอยู่ธีมเกมเกมนี้อันนี้คือเกมเราจะเล่น2คนนั้นเจ้า Diplodocus เนี่ย เจ้าไดโนเสาร์พันคอยาวเนี่ยหรือเราเรียกสั้นๆว่า Diplo ในเกมเนี่ยมันก็ชอบกินใบไม้ใช่ไหมในเกมเนี่ยเราก็คือจะแข่งกันกินใบไม้นั่นแหละก็คือจบเกมเนี่ยใครกินใบไม้ได้เยอะที่สุดซึ่งเดี๋ยวตรงโทเค็นใบไม้ในแต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ให้ตัวอย่างนิดนึงมันจะมีรูปใบไม้อย่างนี้อยู่คือมันอาจจะมีเอฟเฟกต์บางอย่างแต่อย่างเงี้ยแปลว่าจบเกมคือมีค่า1แต้มอย่างเงี้ยจบเกมมีค่า1แต้มหรืออย่างเงี้ยอันนี้คือจบเกมก็มีค่า1แต้มซึ่งบางอันอย่างเงี้ยอาจจะแบบ3ใบไม้ก็คือจบเกมมีค่า3แต้มซึ่งจบเกมก็คือใครกินใบไม้ได้เยอะที่สุดก็ชนะไปนะคะแต่จริงๆมันมีวิธีหรือมันมีอีกอย่างนึงคือถึงถ้าเราแบบอาจจะเกมจบอีกอย่างนึงคือถ้าเราสามารถแบบ ไล่ไดโนเสาร์เพื่อนออกไปหมดเลยสมมุติแบบเราหญิงเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยหญิงไล่สีเหลืองไปได้หมดเลยเหลือสีฟ้าเป็นตัวสุดท้ายก็ชนะเหมือนกันถึงแม้ถ้าเกิดจะมานับโทเค็นใบไม้แล้วเราอาจจะแพ้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นคือจุดประสงค์ของเกมทีนี้มาดูวิธีเล่นกันเล่นในเกมนี้ค่ะเราจะสลับกันเดินเจ้าไดโนเสาร์ของเราเนี่ย1ตาเนี่ยคือเดินได้2ตัวจะเป็นตัวเดิมก็ได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยจะเดินไดโนเสาร์ตัวนี้2รอบหรือจะเดินตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงก็ได้หรือเดี๋ยวตอนหลังในเกมเนี่ยเจ้า T-Rex เนี่ยมันจะโผล่เข้ามาในเกมเราสามารถเดิน T-Rex ก็ได้อะแต่1ตาคือเดินไดโนเสาร์ได้แค่2ตัวนะคะ เฉพาะตาแรกสีฟ้าสมมติถ้าสีฟ้าเล่นก่อนเฉพาะตาแรกเท่านั้นที่สีฟ้าจะได้เดินแค่1ช่องเท่านั้นซึ่งหลักการเดินในเกมนี้สมมติหญิงเริ่มก่อนสมมติสีฟ้าเดินสมมติเดินไปปุ๊บตอนนี้มันไม่มีทางให้เดินนะมันก็เดินไปก็คือเจอใบไม้ก็กินเลยสมมติเดินไปปึ้งเวลาเดินต้องเดินเป็นเส้นตรงนะคะเดินไปปุ๊บก็กินงำนะคะโทเค็นตัวใบไม้ที่กินเนี่ยจะต้องเปิดให้เพื่อนดูอ้าวทำไมโชคร้ายอย่างนี้เปิดมาก็เจอแจ็คพอตเจอเจ้า T-Rex เลยอ่ะขอซ่อนก่อนสมมติเอาเป็นตัวอื่นเอาเป็น soft ๆเบาๆสมมติเป็นอันนี้อันนี้คือแบบ ได้กินใบไม้ซึ่งตรงนี้จะมีสัญลักษณ์แต้มก็คือจบเกม2แต้มซึ่งอันนี้เราจะต้องเปิดให้เพื่อนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าแบบเอ้ยได้ใบไม้แล้วก็คว่ำปิดเอาไว้นะคะอันนี้คือเดินนะเดินเจ้าทีเดินเจ้า Diplo ของเราจบแล้วเพราะฉะนั้นพอบอกแล้วว่าเฉพาะรอบแรกของสีฟ้าเพราะเล่นก่อนแอบในเปรียบนิดนึงก็เดินแค่1 action ต่อไปสีเหลืองสีเหลืองเดินได้2 action เดิน2 action ยังไงสมมติสีเหลืองอาจจะเดินแบบ action ที่1สมมติเนี่ยสมมติเขาเดินตัวนี้ถ้าเขาเดินมาทางนี้ทางนี้หรือทางนี้ก็คือต้องเลือกกินใบไม้เลยถูกปะแต่ถ้าเขาเลือกไปทางนี้นะคะจะไปหยุดเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้คือต้องเดินให้สุดนะคะเวลาถ้ามีทาง เวลาเดินคือต้องเดินเป็นเส้นตรงให้สุดจึ้งอ่ะก็ไปกินอันนี้ก็ action ที่1ปึ้งกินแล้วเกิดอะไรขึ้นอ้าวได้ใบไม้เหมือนกันนะคะอันนี้คือ action ที่1ก็วางคว่ำไว้หลังจากให้เพื่อนดูแล้ว action ที่2ทำอะไรดี action ที่2สมมติว่าแบบเดิน อาจจะเดินเดินมาทางนี้แทนสมมติไปเดินเดินตัวนี้ปึ้ง วิ มี action ได้แอบมองความสามารถมันคืออะไร ถ้าตัวที่แอบมองค่ะเราสามารถเลือก tile อย่างเงี้ยสมมติเลือกทั้งแผ่นเลยนะอย่างเงี้ยสมมติว่าหญิงบอกว่าหญิงขอเลือกแผ่นนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็เลือกดู1 2 3 4 5 6แอบดูนะคะแล้วก็แอบดูแต่ต้องวางกลับไปเท่าที่เดิมว่าไอ้ข้างใต้มันมีอะไรบ้างสมมติปึ้งแอบดูแล้วอ่ะก็เก็บเป็นความลับเราจะได้รู้ว่าต่อไปเราอยากจะเดินมากินใบไม้ตรงไหนนะคะอันนี้คือสีเหลืองกลับมาสีฟ้านะคะก็เกมก็จะสลับกันเดินอย่างเงี้ยอย่างที่บอกก็คือพอเดินไปเนี่ยวิธีการเดินของเจ้าไดโนเสาร์ของเราอะเมื่อกี้อย่างที่บอกคือ1คือถ้าเจอใบไม้ก็ต้องกินเลย อย่างที่2คือถ้ามันมีเส้นตรงอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติเอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน ถ้ามีเป็นเส้นตรงคือเวลาเดินต้องเดินให้สุดอย่างสีเหลืองจะเดินมาจะมาหยุดกันครึ่งหยุดแค่ก้าวเดียวครึ่งกลางไม่ได้คือต้องเดินให้สุดแล้วมากิน คล้ายๆกันสมมติตรงนี้กินไปแล้วนะคะคล้ายๆกันเกิดเดินไปตรงนี้อย่างนี้คือเขาเรียกว่าชนขอบก็ต้องหยุดเหมือนกันเนี่ยหรือเดินมาทางนี้ปึ้งอย่างเงี้ยคือชนเพื่อนคือมีอะไรก็ตามมาขวางทางคือต้องหยุด อันนี้คือวิธีการเดินไดโนเสาร์ของเรา แต่ทีนี้สมมติหญิงจะย้อนว่าสมมติเมื่อกี้หญิงเดินมาแล้วเจอตรงนี้ปึ้งไอ้เมื่อกี้ทีเล็กที่เมื่อกี้เปิด แห่นะคะ เกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นตัวเนี้ย ทีเล็กโผล่มา ซึ่งตัวไหนที่ไปเจอทีเล็กเป็นไงคะ โดนเจียซะแล้วนะคะ อันนี้ก็จะออกไปนอนพัก <laughs> อยู่ข้างนอกทีเล็กจะมาอยู่ตรงนี้แทน แต่ว่าจบเกมก็จะได้3แต้มนะจ๊ะปลอบใจไม่ใช่นี้ อันในมือ <laughs> จบเกมก็ตรงนี้ก็จะมีใบไม้3อันก็คือได้แบบ3แต้มปลอบใจนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ T-Rex ค่ะโผล่เข้ามาในเกมนะคะ ในรอบของเราสมมติว่าหญิงเล่นสีฟ้าเนี่ยเราสามารถเลือกเดินไดโนเสาร์เราก็ได้ หรือเดิน T-Rex ก็ได้ ซึ่ง T-Rex มันเป็นสัตว์กินเนื้อเนอะเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่เดินไปกินใบไม้นะคะถ้ามันเดินช่องว่างมันอาจจะเดินสมมติตาหญิงสมมติตาสีฟ้าหญิงอาจจะเดิน T-Rex 1แล้วเดินมา2อุ้ยไม่ได้เดินไปกินตัวเองสมมติเป็นตาสีส้มแล้วกันอาจจะเดินทีเล็กมา1แล้วก็2ปื๊ดอย่างเงี้ยเพื่อมากินตัวนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเมื่อกี้หญิงเป็นสีฟ้าหญิงอาจจะทำเป็นแบบอาจจะเดินแบบทีเล็กมา1แล้วหญิงอาจจะเดินตัวนี้2เพื่อมาหลบทีเล็กอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะกินใบไม้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทีเล็กเนี่ยก็วิธีการเดินเหมือนกันคือเดินเป็นเส้นตรงจนกว่าจะสุดนะคะ แต่ใบไม้ไม่กินเพราะฉะนั้นมันจะกินแค่ไดโนเสาร์ตัวอื่นเท่านั้นเองนะคะ เกมจะสลับกันเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เกมจะจบนะคะ มี3เงื่อนไข เกมจะจบอย่างแรกคือ ถ้ามีไดโนเสาร์ตัวใดตัวหนึ่ง หายออกไปหมดเลยจากกระดาน อย่างเช่นสมมติว่าสีเหลืองอะอย่างเงี้ยโดน ไล่ทีเล็กไล่จนเรียบเลยนะคะ อย่างเงี้ยสีฟ้าชนะทันที โดยไม่สนใจเลยว่าใบไม้ที่กินไปก่อนหน้านี้ได้กี่แต้มอย่างนี้คือเกมจบทันทีชนะเลยนะคะ อย่างที่2ก็คือว่า เล่นจนกระทั่งใบไม้หมดนะคะ แล้วเราก็ทีนี้เราก็จะมานับแต้มกันว่าอุ๊ยใครได้ ใครได้แต้มเยอะที่สุด อย่างที่ 3 คือพอท้ายๆเกมบางทีแบบมันอาจจะทางเดินมันอาจจะแบบกว้างขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นจนกระทั่งมันมี2รอบติดกันเนี่ยไม่มีการกินใบไม้เลย แล้วก็ไม่ทีเล็กเนี่ยก็ไม่ได้ไล่ Diplo ไม่ได้กิน Diplo เลยเนี่ยเกิดอย่างเงี้ย2ตาติดนะคะ เกมก็จะจบทันทีเช่นกันแล้วเราก็มานับโทเค็นใบไม้ คือไม่ใช่แบบไล่กินใบไม้จนหมดกระดานก็ได้นะเพราะฉะนั้นเกมก็จะประมาณนี้นะคะ จบเกมก็คือนับแต้มใครได้แต้มมากสุดก็จะชนะไป ซึ่งเดี๋ยวในเกมนี้โทเค็นที่เราจะเจอค่ะจะมีทั้งหมดแค่ 7 อันนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นอันนี้ถ้าเราเปิดเจอเราก็จะได้แบบฟักไข่ก็คือจะได้หยิบไดโนเสาร์ของเราตัวใหม่เนี่ยโผล่ออกมานะคะ ถ้านี้สำรวจก็คือเราจะได้เปิดดูนะ ใบไม้ที่คว่ำอยู่ในแผ่นสี่เหลี่ยม 1 แผ่นเนี่ยที่มันเหลืออยู่กี่อันก็ตามแล้วก็แต่ว่าวางกลับไปไว้ที่เดิมอย่างอันนี้กับอันนี้จะคล้ายกันก็คือจะมีเจ้าไดโนเสาร์ เทราโดอนเนี่ยบินนะบินคือเราเอาไดโนเสาร์ของสีเอาตัวไหนก็ได้นะคะ ไปวางลงช่องว่างนะหรือว่าอย่างตัวนี้ก็คือเอาทีเร็กไปวางลงช่องว่าง ถ้าเป็นไดโนภูเขาไฟระเบิดคือเราเอาใบไม้2อันทิ้งออกจากเกมไปเลยนะคะ แล้วก็ แค่นั้นเราก็ไม่ได้ดูด้วย ส่วนอันนี้ก็คือทีเร็กไม่โผล่มาตัวไหนที่ไดโนเสาร์ตัวไหนที่เจอทีเร็กตัวนั้นก็เอาออกจากเกม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเจอหญ้าอันนี้ก็คือไม่มีอะไรจบเกมก็คือได้2แต้มอันนั้นโทเค็นที่จะเจอจะมีแค่นี้เท่านั้นเองในเกม เดี๋ยวในเกมนี้เดี๋ยวหญิงเล่นเป็นสีฟ้า ส่วนพี่เล็กเล่นเป็น
สีเหลือง
สีเหลือง
โอเค
ใครก่อนดี หญิงก่อนละกัน
โอเค
เห็นว่าหญิงเล่นก่อนก็หญิงเดิน ตัวไหนดี
หนึ่ง action
เดิน จึงหญิงเดินตัวนี้ กิน ปึ้งอันนี้ต้องเปิดให้ดูนะอย่างนี้จิบกินเสร็จปุ๊บก็วางคว่ำเอาไว้ เดินได้แค่ช่องเดียวเท่านั้น1 action เท่านั้นเฉพาะรอบแรกต่อไปตามพี่เล็ก
นี่ตัวนี้กิน งับงับ กินเลย ปึ๊บ
อันนี้คือพี่เล็กเขาได้อันนี้เทราโดอน ก็คือบินจับไดโนเสาร์บินไปช่องว่างที่ไหนก็ได้ แต่ตอนนี้นี่มันเหมือนเพิ่งเริ่มเกมนะ ช่องว่างก็จะน้อยหน่อย
ใช่จับใครก็ได้จับตัวเองก็ได้หรือจับ
ใช่ ใช่สามารถบินสีของตัวเองก็ได้
คนอื่นก็ได้
สีคนอื่นก็ได้
นี่จับสีฟ้าเลยบินไปอยู่ด้วยกัน
โอ้โห
รำคาญ
ติดตันมาก แย่แบว ไม่เป็นไรงั้นเราเดินตัวที่หนึ่งไงเอ้ยพี่เล็กเล่น2 action ยัง
action เดียวรอบแรก
เพิ่ง action เดียวเหลืออีก action หนึ่ง
ไม่รอบแรกใช่เลยเอาสอง action เลย
เฉพาะของเฉพาะหญิงคนเดียวที่เป็น action เดียวพี่เล็ก2
โอเค
action
ถ้างั้นกินมับ กินเข้าไป นะครับ ฟึบเทราโนดอนอีกแล้วนะครับ
ได้บินอีกแล้ว
เทราโนดอนบินอีกแล้ว บินมาอยู่ด้วยกันหมดเลย
เฮ้ย แย่แล้วโหแล้วตัวนี้นี่คือเหงา
บินมาอยู่ด้วยกันหมดเลย
Action ที่หนึ่งปึ้ง เดิน จึงอุ้ย
เฮ้ยเทราโนดอนอีกแล้ว
ฮ่าโหนี่เทราดอนออกรัวๆเลย
แย่แล้ว ยังไงดี
พี่ มา รวมอยู่ด้วยกัน
โอ้โห
เอาดิเอ้ยแป๊บนึงนะจริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือไม่งั้นตัวนี้เขาจะแบบว่าชีวิตเหงาหงอยมาก
ต้องบินออกมาแล้ว
ต้องบินออกมาต้องบินออกมาอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้นกับตัวเองอุ้ยตรงนี้ดีจัง
โอเค หนึ่ง
หนึ่ง
อีกหนึ่งครับทำอะไรอีก
อีกหนึ่งนี่เราต้องรีบ
โอเค
นี่เรานี่ดีกว่าไปแย่งพี่เล็ก
อุ้ย
จึง
เอางั้นเลย
อุ้ย
อุ้ย
โชคดีได้ฟักไข่แครกแครกแครก
โชคดีจุง
เพราะฉะนั้นหญิงก็จะได้หยิบเจ้า ดิโพรตัวเนี้ย
วางที่ไหนก็ได้
มาเกิดตรงไหนก็ได้ที่เป็นช่องว่างเช่นกัน เอ๊ ตรงนี้สิ หญ้าเยอะ
โอเคอ่ะตาพี่ นี่ก็มาถึงกินนี่ก่อนแย่งกินเริ่ม อุ้ยภูเขาไฟระเบิดตุ้ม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 
อุ้ย มา ภูเขาไฟระเบิดเกิดอะไรขึ้นก็หยิบใบไม้2อันออกจากเกมนี้มันมีสัญลักษณ์ค่าทิ้งออกจากเกม2 อันห้ามดูด้วยห้ามดู
ดูได้ไหม ห้ามดูด้วย
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ที่แบบเราอาจจะแบบหยิบโทเค็นที่เป็น
อันแรกนี้อยู่หน้า
ปึ้งเอาจากเกมไปเลย
อันที่สอง
หยิบออกจากเกม
อันตรง นี้
จึงเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าแบบมีอะไรออกไปเร็วบ้าง
โอเค
แต่เล่นเกมแรกอาจจะจำกันไม่ค่อยได้
นั่นสิ
ไปแย่งพี่เล็กกินไหนดี ต้องให้พี่ตีบให้หมดหนึ่ง
โอ้ย
จึงอ้าว
อ้าวตายครับเย
อันนี้คือโชค้ร้ายอันนี้คือก็ได้3แต้มนะตอนจบเกมไว้ตอนไว้ปลอบใจ
งำ
แต่ไม่ดีใจเท่าไหร่
มาแล้ว เยอะแล้ว
อย่างนี้ก็ออก นี่คือ action ที่1ใช่ไหมคะในเมื่อมันอยู่ใกล้เราขนาดนี้ action ที่2ก็เดิน โอ้ย
แน่เอาไหมเอาไหม
กำลังจะคิดแต่ว่าถ้าเรากินเขารอบหน้าพี่เล็กก็จะกินเรา
แต่หญิงตัวเยอะกว่าไง
เหรอเราตัวเยอะกว่าใช่ป่ะในเมื่อเขาไกลเราขนาดนี้เราก็2 action ที่2ก็กิน
เกมนี้มันแพ้โดยการกินคนอื่นหมดก็ได้นะ
ใช่เพราะนั้นอ่ะคือเกมเราก็ตั้งใจจะกินเนี่ยแหละกินใบไม้ให้เยอะแต่ถ้าเกิดแบบหญิงสามารถแบบกินพี่เล็กได้เกลี้ยงก็คือเกมจบทันทีหญิงชนะเลยไม่สนใจด้วยว่ากินใบไม้มาใครเยอะใครน้อยกว่า
โอเค
หญิง2 action ละพี่เล็ก
เอาละ action ที่หนึ่งกินก่อน
action ที่ 1
เราตะกะกินฟึบ
ได้อะไร
ได้2คะแนนได้ยา
ได้หญ้าธรรมดา
action ที่สองกินมาเลย มาแล้ว
action ที่2โอเค
อุ้ยมันโดนขังมันโดนขัง
มันโดนทีเล็กโดนขัง และตัวนี้หญิงก็เดินไปกินตรงนี้ไม่ได้ดีกว่า เดินไปก็จะเลย ไง ไปตรงนี้แล้วกันหนึ่ง ถึงเจออะไร ติ้งอุ้ย พี่ขอโทษนะคนเรา
อะไรเนี่ย
เก่งและเฮง
เบื่อมากเลย
ช่องนี้นี่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยปลอดภัยให้มันทีเล็กมันโดนขังอยู่ในนี้แหละดีแล้ว action ที่2ไปอยู่นี้นี่เดี๋ยวไป action ที่1อยู่นี่ฟักไข่ไปฟักตรงนั้น action ที่2แย่งสิจ๊ะ จึง หุ้ย อันนี้คือบินเอาทีเล็กบินไปไหนก็ได้ที่เป็นช่องว่างเนี่ย
เล็กไปไว้ที่ไหนก็ได้
เมื่อกี้หญิงเดินมานี่ถูกป่ะ
ใช่
อ่ะปึ้งบินทีเร็กไปไหนก็ได้ ฟุบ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 โหเมื่อกี้ไม่น่าเดินเข้ามาตรงนี้เลยไม่งั้นจะแบบ ฟุบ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 
เดินเร็วเก่งไม่กลัวกลัวช้า ก็ตาพี่อยู่ดีป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึง ไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยเกมทำไม
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวหาว่านี่อ่ะตาพี่เล็ก
เอ อ จบ
ใช่ป่ะหญิง2 action แล้วนี่
ใช่
action ที่1
มีขั้นที่หนึ่งฟรุม
เฮ้ย
action ที่สองฟรุม กินแล้ว
โดนเลย
นี่กินหญ้าแล้วก่อนที่มันจะนี่
Action ที่1ก็ต้องหนีตายสิจ๊ะ action ที่1ปึ้งได้ยากปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น action ที่2
อืม
ซึ่งพี่เล็กเขาอาจจะเดินทีเล็กตัวนี้มาตรงนี้
อืม
นี่คือการคิดดังๆของเรา แล้วก็เดินมาก่อนหาทางหนีที่ไล่ไว้ปึ้ง ได้ภูเขาไฟระเบิด
อืม ออกสองอัน
เอาออก2อัน
นี่ทำไมโทเค็นมันต่างกันเยอะจัง
เอาออก2อันใช่ไหม
อืม
อันที่1เอาออกเพื่อเปิดทาง
อืม
อันที่1ละอันที่2เหรอ อันที่2เหรออันนี้ดีแล้วละบังเราไว้ อันที่2นี่ ไม่ให้พี่ไปไหน ปิดไว้อันนี้อ่ะเอา2อันนี้ออก จากเก็บ
มาที่
พี่เล็กเดิน2ตัว
action ที่หนึ่ง
The King of Dinosaur
action ที่หนึ่งก่อนตาย
T-Rex T-Rex
โอ้นี่
อันได้ยาก
action ที่สอง ซึมเราก็ไม่ตาย โอ้
อุ้ย
ดูได
ได้อัน้นี้ ได้แบบว่าแอป2แอป2ก็คือพี่เล็กเขาสามารถเลือ่กได้ว่าเขาอยากจะส่องแผ่นไหนเช่นสมมติ
ใช สองแผ่นนี้
แผ่นนี้ก็คือเลือกเปิดดู3อันเลยแต่ว่าต้องวางที่เดิม
ห้ามดู
อะไรวะปิดตา
อืม
ปึ้ง
อื ม
ปึ้งทำเสียงเอฟเฟกต์แต่ไม่เห็นโอเค
โอเค อ่ะเสร็จ
อ่ะ พี่สอง action แล้วเหรอ
อืม
action ของหญิงใช่ไหม
อือฮึ
แน่นอนสิครับอุ้ยถ้าเราตามไปกินเขาเขาก็มากินเราแล้วตอนนี้เราตัวเท่ากัน
อืม
ยังไงดี
เห็นไหม
<laughs> ตอนแรกอยากจะแบบเดินมา1 2อะเจี๊ยะ
เห็นไหม
นิสัยไม่ดี เราก็ เอ้ยเขาดูแล้วมันอาจจะดีก็ได้หนึ่ง
เออมันกินยากถูก
<laughs> หนึ่ง จึง ต้องให้พี่เล็กดูด้วยนะหนึ่ง action ที่สองเหรอ
โอ้มีเกราะป้องกันสองด้าน
เออ หลบก่อน
กินดิ
กินอันนี้กินอันนี้สอง
อืม
จึงห่าว
ตาย <laughs> งำ
เซ็ง เซ็ง
โอ้ยแต่หญิงคะแนนนำพี่ไปเยอะเลยนะได้สอง
แต่ถ้าเขาโดนพี่กินจนหมดคือเขาก็ไม่เหลือ ปะ
The King of Dinosaur
T-Rex T-Rex จริงๆมันมีเพลงไดโนเสาร์นะจริงๆต้องเปิดเป็น background แล้วมันจะแบบว่าเวลาเล่นจะอินมาก
อือหือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะอินให้ดู action ที่หนึ่งฟึบเมื่อกี้ได้ดูแล้ว ฟึบ
จึงอุ้ยบิน T-Rex ไปที่ไหนก็ได้เอ๊ะ
แน่นอนอยู่แล้ว ต้องบินมานี่ เดี๋ยวนะไอตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูทางหนีทีไล่ก่อน
ห่วย
มันต้องบิน
โอ้พอหลังๆนี่ใบไม้น้อยนี่แบบเดินเดินแล้วกดดันอ่ะ
มันต้องบินนี่มานี่ก่อนมันต้องบินนี่มานี่ก่อน
action ที่หนึ่งอ่ะเดินไปแล้ว
ไม่ถูก มันต้องบินนี่มานี่ก่อน
อ่ะอันนี้ action ที่หนึ่งถูกปะ
หนึ่งก็คือเมื่อกี้ได้
หนึ่งก็คือเจออันนี้อ่ะ
เจอนี่ แล้วก็สอง มัม
เฮ
เอาแล้วตัว้สุดท้ายแล้ว
ย เฮ้ย
ไม่ต้องคิดแต้ม
เฮ้ยนี่เรา
ฆาตกรรมอย่างเดียว
อุตส่าห์กินมาตั้งเยอะ
ไม่สนโดนแน่นอน
ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น หุย
ยังไงก็โดนถ้าไม่ได้ไข่
เออเหลือตัวเดียว โหพี่เขาจะไปหาไข่ไงเนี่ย
พี่ยอมโจนตัวเองกินได้หนึ่งตัวสองตัวด้วยซ้ำ
เฮ้อ หนึ่ง
นะหนีหนีหนีอ่ะสองทำไร
หนี หนึ่ง สองมานี่ก่อน
โอ้ย
เนี่ย ไปแอบ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยหญิงเล่นหนึ่งตาแล้วหญิงคืออย่างเงี้ยหญิงเดินสอง action ใช่ป่ะคือไม่ได้กินใบไม้แถม
ไม่กินใบไม้
T-Rex ก็ไม่ได้กินไดโนเสาร์อย่างเงี้ยคือหนึ่งตาแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยขึ้นอ่ะสองตาติดเกมจบเหมือนกันนะแล้วก็นับจำนวนใบไม้
อ่า อ่าฮะ อ่า โอเคอยู่ไม่แต่ถ้าพี่ได้กินก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
แต่พี่แค่พี่กินใบไม้หรือพี่กินเป็นเขาหรือกินใครคือหรือพี่กินตัวเองอย่างเงี้ยเกมยังไม่จบ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยกดดันกดดันติ๊กตอก
หนึ่งนี่เหมือนมันตอนนี้เหมือนหมากรุกนะครับหนึ่ง สองลูกคาด
ว้ย
ตึง
เปิดทางมากินอีก
น่าเอาแล้วหนีไปไหน
เฮ้ย
จะหนีไปไหนได้มีทีเล็กทั้งสองตัว
เออมีทีเลี้ยงสองตัว โหนี่เขาต้องหวังว่าจะเจอไข่ถูกป่ะ
ถูก
หรือเทราโดดอน
เทราโนดอนได้
ใช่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  ต้องลอง ต้องลองไปแล้วจ้ะหนึ่ง สอง
ถ้าอันนี้ไม่เจอเทราโนดอนเนี่ยแพ้เลยนะ
ว้า
ไม่ต้องทำอะไรแล้วหนึ่งสอง
ลาก่อย
เย้ไม่ต้องคิดแต้มเพราะแต้มคิดไปก็แพ้
โอ้ ยหูดูดิ กินมาได้ตั้งเยอะ
แต้มนิดเดียว ล่อยจ้อยมาก
ขอลองนับหน่อยได้ป่ะขอลองนับหน่อยโหเศร้าว่ะ
แต้มแค่11แต้มเองครับ
โห
แค่ทีเล็กสองตัวก็6แต้มแล้ว
10 14 15 16 19เลยเนี่ย
จะไปชนะ 11กับ19ยังไงก็แพ้อยู่แล้วต่อให้กินหมดนี่ดีไม่ดียังก็แพ้เลยอุ้ย
อุ้ยหูเมื่อกี้ถ้าเดินปุ๊บราคานี่ก็
โอ้ยเลือกผิดเลือกผิด
โอ้โห เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน
อุ้ยเทราโนดอนก็อยู่นี่
หูวันนี้นี่เกือบมาก
1 2 3 4 5 6คือพี่ต้องกินหมดเนี่ยถึงจะชนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นี่แหละทางเลือกที่ถูกต้องแล้ว
ห่วย
ชนะ
จริงๆเมื่อกี้ไม่น่าไปตรงนี้เลยจริงๆน่าจะรู้ว่าพี่อะถ้าเป็นไข่พี่น่าจะมา เพราะพี่ได้ดู
ถูก ถูก
แพ้จ้ะ
แพ้จ้ะ
โหเมื่อกี้เกือบอยู่แล้วเชียวนี่อุตส่าห์แบบโอ้โหกินแบบ bye bye ไปได้ตั้งเยอะจริงๆนี่ถ้ารอดอยู่จนถึงท้ายเกมนี่บอกแล้วน่าจะแบบถ้าได้นับแต้มนี่คือชนะแน่นอนแต่ว่าแน่นอนค่ะตัวเกมมันก็จะมีดวงอยู่บ้างอยู่ในเกมอยู่แล้วแหละว่าแบบเหมือนแบบบางทีจังหวะที่เราแบบเปิดไปเจอแบบทายใบไม้อันไหนหรือเมื่อกี้อย่างโชคร้ายที่แบบเปิดไปเจอทีเล็กอย่างเงี้ยถึงแม้จะได้แบบคะแนนแบบว่าตั้ง3แต้มตอนจบเกมแต่ว่าแบบเจ้าดิโปรของเราคือแบบโดนงำไปตัวหนึ่งอะไรเงี้ยตัวเกมคือต้องบอกว่าอุปกรณ์เกมนี้นี่คือแบบ love เลย love มากๆจริงๆตัวเกมจริงๆเกมไม่ใช่เกมที่ออกใหม่ในปีนี้นะเป็นเกมที่แบบตอนออกตั้งแต่ตอน Essen ปี 2017 ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วซึ่งตอนนั้นแบบพี่เล็กก็แบบเห็นตัวเกมนี้ซึ่งก็เป็นช่วงที่แบบอินช่วงนั้นอินเล่นเกม2คนบ่อยหลายเกมมากซึ่งเกมหนึ่งที่แบบตอนนั้นหยิบมาเล่นบ่อยก็คือเป็นธีมไดโนเสาร์เหมือนกันก็คือเกม Raptor แต่ว่าตัวนั้นคือแบบแต่ว่าเกมจะโตกว่าหน่อยอย่างตัวเนี้ย range มันอาจจะแบบกำหนดอายุบอกว่าแนะนำตั้งแต่อายุ7ปีขึ้นไปแต่อย่าง Raptor ตัวนี้จะแบบโตขึ้นมานิดนึงก็คือ9ปีแต่ว่าตัวนั้นเป็นเกมที่สนุกแต่เสียดายหนึ่งอย่างคือไดโนเสาร์ไม่น่ารักอะ Raptor ในเกมแบบตัวแบบจิ๋วไปหน่อยแล้วแบบไม่น่ารักแต่ตัวนี้คืออุปกรณ์คือแบบดีงาม love มากๆแล้วก็แบบจริงๆแอบส่วนตัวนิดนึงคือจริงๆอย่างตัวเล็กที่บ้านเนี่ยน้องอิงอ่ะคือเป็นเด็กที่ชอบไดโนเสาร์มากซึ่งเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะแบบว่ามีความอินกับในอย่างส่วนตัวหญิงก็จะแบบรู้จักอย่างแบบพันธุ์ไดโนเสาร์อย่างดิโพลดิคัสหรือทีเร็กซ์หรือในตัวไทยอย่างเงี้ยมีเทราดอนซึ่ง เกมทำดีไซน์ตัวอุปกรณ์มาน่ารักสุดๆเลยอย่างโดยเฉพาะอย่าง T-Rex เงี้ยคือแบบมีอ้าปากแล้วแบบสามารถแบบว่าแบบงับหางแบบไดโนเสาร์ตัวอื่นได้คือแบบน่ารักเลยอุปกรณ์คือแบบสำหรับหญิงคือแบบ โอเคแบบ perfect เลยซึ่งหรือแม้แต่ tile เองคือทำได้หนาแล้วก็แข็งแรงอุปกรณ์น่ารักมากเลยคือเด็กๆน่าจะแบบเห็นอุปกรณ์แล้วก็แบบอยากเล่นแน่นอนค่ะตัวเกม อย่างที่บอกคือมันก็มีดวงอยู่ในเกมบ้างโดยเฉพาะแบบตอนแรกๆที่แบบเอ้ยเราเดินไปกินใบไม้แล้วเราแบบจะได้เจออันไหนอะไรไงแต่ว่าพอเกมเนื่องจากเกมมันสั้นอ่ะพอเราแบบค่อยๆเดินไปพอทายใบไม้ค่อยๆหายไปมันจะเริ่มมีพื้นที่ให้เดินมากขึ้นเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ต้องเริ่มคิดเริ่มมองแล้วว่าเอ้ยเราจะเดินไดโนเสาร์ของเราไปอยู่ตรงไหนในพื้นที่ที่แบบเอ้ยมีใบไม้อุดมสมบูรณ์แต่มุมไม่อับแล้วก็แบบเอ้ยเราก็อย่าโดนทีเร็กกินด้วยพอบางทีแบบโดยเฉพาะทายที่แบบเจ้าแบบเทนาโรดอนอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะบินหยิบบินตัวของเราซึ่งจะบินตัวของเราไปไว้ในตรงที่ แบบใบไม้เยอะดีไหมหรือจะบินตัวของเพื่อนไปอยู่ในมุมอับเขาจะได้แบบเดินออกไปกินใบไม้ไม่ได้หรืออย่างตัวที่แบบเป็นแบบฟักไข่อย่างเงี้ยซึ่งจะไปอยู่เกิดในตำแหน่งตรงไหนที่เป็นตำแหน่งที่ดีแล้วก็ปลอดภัยจากทีเร็กเพราะฉะนั้นแบบตอนระหว่างที่เกมดำเนินไปมันก็จะเริ่มค่อยๆมีแบบ มีการเชือดเฉือนเกมมากขึ้นโดยเฉพาะตอนท้ายเกมที่แบบพอเห็นว่าแบบ กระดานมันค่อนข้างโล่งเพราะฉะนั้นทางเดินมันจะค่อนข้างเยอะมันจะต้องแบบพยายามจะมองแล้วก็เอ้ย แบบเชือดเฉือนกันนิดนึงว่าแบบมันมีการตัดจังหวะว่าแบบเฮ้ยเราจะเดินตัวไหนจะเดินตัวนี้ก่อนยอมให้เพื่อนกินเราแต่เราก็ได้กินเพื่อนเพราะจังหวะตอนนั้นไดโนเสาร์เราอาจจะเยอะกว่าหรือเปล่าหญิงชอบการที่มันมีการ twist ตอนจบเกมคือไม่ใช่ว่าจบเกมแล้วคือตอนจะนับที่ใบไม้อย่างเดียวว่าใครกินได้เยอะได้น้อยเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดเกมมันคือ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกินได้เยอะก็จริงแต่ว่าจบเกมไม่มีไดโนเสาร์เนี่ยเหลือเลยเพราะนั้นคือ twist เลยคือเกมก็จบเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามแบบรักษาสมดุลไดโนเสาร์ตรงนี้ของเราด้วยว่าไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันอยากจะกินเยอะแต่ว่าสุดท้ายคือไดโนเสาร์คือแบบเกลี้ยงเลยเงี้ยซึ่งเกมมันสั้นๆค่ะจริงๆตัวเกมตรงนี้มันเขียนว่าเล่นอยู่ที่15นาทีซึ่งหญิงว่า range เกมก็ประมาณนี้แหละคือเป็นเกมเบรกสั้นๆซึ่งน่ารักมากเกมหนึ่งสำหรับตัวนี้ค่ะ Jurassic Snack ตัวเกมจริงๆตัวนี้จากดีไซเนอร์อย่างที่เล่าให้ฟังคือจากดีไซเนอร์บรูโน่คาทาลาต้องบอกว่าจริงๆช่วง2ปีที่ผ่านมาบรูโน่คาทาลาเป็นดีไซเนอร์คนหนึ่งที่แบบออกเกมเยอะมากแล้วหลายๆเกมโหแต่ละเกมของเขาในช่วงนี้ที่ออกมาหลายเกมก็แบบดังแล้วก็เป็นหลายเกมที่แบบสนุกมากเลยรวมถึงตัวนี้ด้วย Jurassic Snack ก็อยากลองแนะนำดูค่ะให้มาลองเล่นกันนะคะสำหรับใครที่สนใจก็มาลองเล่นกันได้อุ้ยเกือบลืมเมื่อกี้แอบหยิบนี่จริงๆตัวนี้จริงๆก็คือจะเป็นตัวไซส์ปกติของ Jurassic Snack นะแต่ว่าตัวนี้นี่เป็นตัว Limited Edition ซึ่งแบบว่าเอากลับมาจากที่เซนตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นพิเศษนี่แอบอวดให้ดูนิดนึงนะคะเป็นตัวกล่องใหญ่ของ Jurassic Snack ซึ่ง เจ้าไดโนเสาร์ก็จะบอกว่าตัวใหญ่มากอุ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนี่อันนี้คือแบบว่าไซส์ปกติของ Diplodocoidus แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ตัวนี้เป็น Limited Edition ก็แบบตัวใหญ่นะแล้วก็แบบไหน T-Rex อยู่ไหน นี่ทีเล็กนี่ตัวใหญ่มากน่ารักมากเลยอุปกรณ์คือแบบตอนที่แบบเห็นจะแบบใส่ตัวใหญ่คือแบบเฮ้ย love อะไรอย่างงี้นะคะก็แต่ว่าตัวนี้แบบตัวนี้มีให้เล่นแต่ว่าแบบว่าใครสนใจไม่ได้มีขายนะเพราะฉะนั้นแบบใครที่แบบมาเล่นที่ร้านโดยเฉพาะช่วง Essen Day ช่วงวันที่ 17-18 พฤศจิกายนนี้ก็มาลองเล่นตัว Jurassic Snack ตัวแบบตัว Big Bum ตัวนี้ของเราได้นะคะก็ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้เป็นเกม 2 คนเล่นง่ายที่น่ารักดีค่ะก็ใครที่สนใจมาลองเล่นกันได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ